But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนนะคะพี่น้องคะเป็นจังไดค่ะ เห็นสวนน้อยๆกำลังงอกเงยขึ้นมาบ่ค่ะพี่น้องคะสุขีนี่ก็ต้นต้นบวบเนาะค่ะต้นบวบหรือว่าภาษาบ้านพ่อใหญ่มักเนาะเพิ่นเอิ้นว่าสุขีนี่เนาะค่ะเนาะสุขีนี่หรือว่าบ้านเฮาก็เอิ้นบวบฝรั่งเนาะแล้วก็ถ้าบ้านเฮาทั่วทั่วที่วิไลปลูกนั่นเขาก็เอิ้นเป็นว่าถั่วแขกเนาะค่ะพี่น้องคะถั่วแขกเนาะค่ะเนาะ กะกำลังขึ้นกำลังอ่านั่นแต่ว่าวิไลบ่ทันได้เฮ็ดข้างวิไลบ่มั่นใจเพราะว่าพ่อใหญ่บอกว่าสตันนั่นล่ะสตันก็แปลว่าอ่ามันต้องเฮ็ดขึ้นเนาะค่ะเนาะแต่วิไลบ่ทันได้มั่นใจแต่ว่าพ่อใหญ่ว่ามันต้องเฮ็ดขึ้นหน่อยนึงก็เดี๋ยวถ้ามันเฮ็ดอ่าเป็นจังไดเพราะว่าวิไลสิเอาอ่าแสลงมากันเพราะว่าแดดบ้านเรามันแรงเนาะค่ะเนาะแดดบ้านเฮามันแห้งวิไลสิเอาอ่าวิไลมีผ้าเขียวเป็นผ้าสแลกที่แบบว่าเอามาเฮ็ดโรงรถเมื่อก่อนนี่วิไลสิเอากันขึ้นทางเทิงกันแดดจักหน่อยเพื่อว่าให้แดดมันอ่อนๆไม่ไม่แดดมันแก่เนาะค่ะพี่น้องคะ เห็นมื้อนี้ดูเรียบร้อยเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องอันสิไปเบิ่งหมอลำค่ะเพิ่นมีบุญเนาะค่ะเพิ่นมีบุญแล้วก็เพิ่นมีหมอลำยามมื้อเช้าบัดนี้ก่อนสิไปเบิ่งหมอลำก็ขอมาเว้าเม้ามอยให้พี่น้องฟังและก็มาบอกข่าวดีว่าวิไลมีเอกสารหนึ่งมาเพิ่มเติมในการเดินเรื่องของวีซ่านะคะพี่น้องคะวิไลดีพ่อพ่อใหญ่ส่งรูปมาให้เบิ่งอู้วิไลดีใจหลายพี่น้องก็คือ วิไลเคยบอกพี่น้องนะคะช่วงที่วิไลอยู่นะวิไลได้มีโอกาสไปฝึกงานที่บ้านพักคนชราเนาะค่ะพี่น้องคะมันเป็นของ Seniorenheim หรือว่าเป็นสภากาชาดของบาเยิร์นเนาะอ่ามันมันเป็นศูนย์ค่ะเป็นเป็นแบบว่าเพิ่นก็มีหม่องหลายๆจุดในในในเมืองมิวนิกแหละค่ะเพราะว่าบ้านพักคนชราในประเทศเยอรมันมันสิมีของมันสิมีของโบสถ์แน่มีของตรงนั้นตรงนี้แน่มันสิมีของหลายหลายองค์กรเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าองค์กรที่วิไลกับ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ให้ไปฝึกนั่นก็คือเป็นของอ่ะกาชาดของอ่า อ่าเบอีหยังเนี่ยต้นย่อๆเนาะค่ะแต่ก็คือคือแต่ Seniorenheim เนาะภาษาบ้านเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะบาดนี้อ่าหัวหน้าที่ตอนตอนที่เพิ่นนัดมาคุยกันนั่นน่ะค่ะ เพิ่นนัดมาคุยแล้วเพิ่นก็บอกวิไลว่าเพิ่นก็ถ้าทำได้ก็คือทำได้เลยแต่ว่าวีซ่าเราไม่พร้อมเพราะว่าเราไปวีซ่าเยี่ยมเยือนเนาะค่ะพี่น้องคะเราไปวีซ่าสามเดือนเราไม่สามารถที่จะทำงานได้และอีกอย่างหนึ่งตัววีซ่าก็หมด ที่นี่การที่เราไปฝึกงานการที่เราไปเรียนรู้งานการที่เราไปสัมผัสกับงานที่เราที่จะทำเนาะค่ะเนาะเขาก็โอเคนะคะบานี้ อ่าเพิ่นก็เลยว่า ถ้าคือคือเรื่องงานก็โอเคเนาะค่ะแต่มันติดที่ตัวเราไม่พร้อมกับเรื่องของวีซ่าเนาะค่ะเนาะตัวเราไม่พร้อมกับเรื่องของวีซ่าก็เลยอ่าโอเคกลับมาแล้วเรามาเริ่มต้นทำกันใหม่แล้วเราก็ อ่าจะต้องทำตัวให้พร้อมในเรื่องของการเรียนในเรื่องของเอกสารภาษาในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่นี่วิไลกับพ่อใหญ่กกลับมาที่เมืองไทยก็เพื่อที่จะเตรียมเรื่องเนาะค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่น้องคะ เรื่องของข่าวดีก็คือว่าเพิ่นโทรหาพ่อใหญ่นะคะเนาะเพิ่นเพิ่นอ่าเพิ่นโทรหาพ่อใหญ่แล้วก็เพิ่นก็คุยกับพ่อใหญ่แล้วเพิ่นก็สอบถามพ่อใหญ่ว่าอ่าอ่าเฝ้าวิไลพรนี่มาเฮ็ดงานมื้อใดเนาะค่ะเนาะมื้อที่สามมื้อแรกที่ว่ามาฝึกงานน่ะมื้อใดกับมื้อใดเพราะว่าหัวหน้าใหญ่เพิ่นโทรมาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ครั้งสุดท้ายอ่าทั้งหมดสี่มื้อน่ะมื้อใดแน่เพิ่นออกเอกสารรับรองเนาะค่ะเนาะเพิ่นออกเอกสารรับรองให้พ่อใหญ่ดีใจหลายพ่อใหญ่แต่ตอนตอนก่อนสิได้เอกสารนะพ่อใหญ่โทรมาบอกนะคะเนาะพ่อใหญ่โทรมาบอกว่าเขาโทรมาคุยจังซั่นจังซี่ปานนี้วิไลพ่อใหญ่ก็เลยโทรหาวิไลแล้วก็สอบถามวิไลวิไลก็จดไว้หมดละค่ะว่าวิไลไปเฮ็ดวันที่เท่าใดไปเฮ็ดจังใดแล้ววิไลก็บ่มั่นใจเนาะค่ะเนาะ คือคือตัวเองก็ฮู้อยู่แล้ววิไลก็บ่มั่นใจวิไลก็โทรถามพี่คนไทยว่าแม่นมื้อนี้บ่นี้บ่พี่พี่แล้วก็อ่าเพิ่นสิออกเอกสารให้ติเพิ่นก็ดีใจนำวิไลวิไลก็ดีใจเนาะค่ะเนาะ แล้วที่นี่เพิ่นก็วิไลก็บอกพ่อใหญ่ไปพ่อใหญ่ก็บอกกับหัวหน้าไปหัวหน้าก็ออกเอกสารเรื่องงานมาให้นะคะพี่น้องว่าออกเอกสารการฝึกงานมาให้เพื่อที่จะไปแสดงกับสถานทูตนะคะเนาะเราไปขอหนึ่งวีซ่าระยะยาวหรือวีซ่าเพื่อเรียนภาษาเยอรมันนี่วิไลมีความอ่าอ่าในจดหมายแรงจูงใจของวิไลวิไลเขียนมาตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่สมัยที่ไปที่แรกเนาะค่ะเนาะว่าอ่า วิไลมีความตั้งใจที่จะทำงานที่ Seniorenheim เนาะค่ะเนาะพี่น้องคะภาษาดอยวิไลก็บอกนะก็คือบ้านพักคนชราแหละค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็วิไลมีความตั้งใจตรงนั้นวิไลก็เขียนด้วยแรงจูงจดหมายแรงจูงใจเฮาก็เขียนเพิ่มเติมว่าถ้าเราจบการศึกษาทุกระดับของอ่า อ่ารัฐที่เพิ่นให้เรียนนะวิไลพ่อเสร็จเรียบร้อยจบเรียบร้อย คุณอยากทำอะไรที่เยอรมันคุณอยากคุณมีความฝันหรือว่า แรงจูงใจที่คุณอยากจะไปอยู่เยอรมันนะเนาะค่ะวิไลก็เขียนเอาไว้วิไลก็บอกเอาไว้ทุกครั้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ในเรื่องของการแต่งงานวิไลก็เขียนไปตามที่ความเป็นจริงแล้วว่ายังสัตว์ยังสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะทุกสิ่งที่เราเป็นทุกสิ่งที่เราอยู่ทุกสิ่งที่เราสัมผัสหรือว่าทุกสิ่งที่เราใช้ชีวิตกับพ่อใหญ่มากนี่วิไลก็เขียนบอกไปตามตรงเนาะค่ะว่ามันเป็นจังซี่จังซี่ แล้วถึงแม้ว่าจะไม่มีการแต่งงานเราก็อยากจะอยู่ร่วมกันอะอย่างเฮาก็เขียนไปเท่าที่ความคิดเฮาคิดออกล่ะค่ะพี่น้องคะเท่าที่ความคิดเฮาเราอยากจะเป็นในอนาคตล่ะค่ะพี่น้องมานี่เพิ่นส่งเอกสารมาให้แล้วได้เพิ่มหนึ่งเอกสารมาหนึ่งตัวอย่างเนาะค่ะเนาะได้เอกสารมาหนึ่งใบมาเพิ่มเพื่อการันตีเนาะค่ะเนาะวิไลก็หวังว่าถ้าเราไปยื่นแล้วเราไปเอ่อ ขอเนาะค่ะเนาะคงจะไม่ยุ่งยาก เพราะว่าหนึ่งครั้งที่แล้ววิไลเฮ็ดนะวิไลต้องเอาเอกสารมาแล้วก็วิไลเอาของเอกสารธนาคารไปให้ปุ๊บแล้ว สถานทูตสแตมป์การันตีเราวิไลต้องส่งเขาธนาคารเพราะตอนนั้นพ่อใหญ่บ่ทันได้อ่าเอาเงินเขาเนาะค่ะแต่ตอนนี้พ่อใหญ่เฮ็ดเรียบร้อยคือเอาเขาเรียบร้อยเฮ็ดหยังเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างคือหอบเอกสารมาเลย แล้วก็มีเอกสารมาเพิ่มหนึ่งในเรื่องของการงานเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะวิไลดีใจ <laughs> ก็เลยมาบอกมากล่าวให้พี่น้องปองไปได้ทราบนำว่าเอกสารเรามีเอกสารมาเพิ่มหนึ่งอย่างเนาะค่ะเพื่อที่จะอ่าเป็นการันตีให้รู้ว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราตั้งใจสิ่งที่เราอ่าเสนอมานี้มันไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอยเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะเป็นการการันตีว่านี่นะเอกสารของเราเพื่อที่จะให้เอกสารเราแน่นนะคะพี่น้องคะวิไลก็เลยมาบอกมากล่าวให้พี่น้องปองไปได้มีความยินดีกับวิไลเนาะค่ะพี่น้องคะเอาละค่ะอันมาบอกข่าวดีซื่อๆนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวสิพาไปอัน <laughs> ฟ้อนหน้าฮ้าน อืมเป็นหมอลำเป็นหมอลำซิ่งคือว่าเป็นหมอลำยุคเก่าหรือว่าวิไลกับท่านฮู้เพราะว่าใหญ่เราส่วนไปเนาะค่ะเนาะใหญ่เป็นหมู่กันนี่แหละเราเป็นรุ่นพี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นส่วนไปกะไปม่วนในดอกซื่อๆดอกสำหรับวิไลเพราะว่าช่วงนี้วิไลเข้าพรรษาไม่ได้ดื่มเนาะค่ะพี่น้องคะไม่ได้ดื่มไม่ดื่มก็เมาโอ้ไม่ได้ไม่ดื่มก็ม่วนได้นะคะบ่ดื่มก็ม่วนได้นะคะพี่น้องคะเอาละค่ะพี่น้องคะมาบอกข่าวเล่าเรื่องเรื่องข่าวดีของเอกสารเพื่อที่จะ เดินเรื่องและให้มันแน่นที่สุดนะคะนะเอกสารให้มันแน่นที่สุดมาบอกกล่าวให้พี่น้องปองปายสุผู้สุคนและวิไลก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลแล้วก็บอกกับวิไลว่าขอให้ผ่านขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะเนาะพี่น้องค่ะทุกอย่างก็ให้มันผ่านไปด้วยดีขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลนะคะพี่น้องค่ะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเด้อค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะเนาะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งว่าไปเบิ่งหมอลำสิเป็นจังใดเอาพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ